กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หมู่บ้านเล็กๆ ในอินเดียโบราณ ยังมีแพะหมู่น้อยกับพระรูปหนึ่ง พระต้องการจะบูชายัญแพะนั้นถวายพระเจ้า ท่านเงื้อมีดเตรียมปาดคอแพะ ทันใดนั้นเอง แพะก็เริ่มหัวเราะ พระหยุดและถามแพะด้วยความกังขาว่า จะหัวเราะทำไม ไม่รู้หรือว่าข้าจะปาดคอเจ้า รู้สิ เจ้าแพะตอบ หลังจากตายไปแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชาติ เรากลับมาเกิดเป็นแพะ คราวนี้ข้าจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์บ้าง แล้วเจ้าแพะตัวน้อยก็เริ่มร้องไห้ พระจึงถามว่าเจ้าร้องไห้ทำไม เจ้าแพะน้อยก็ตอบว่า ร้องไห้ให้ท่านไงเล่า เมื่อห้าร้อยชาติก่อนน่ะ ข้าก็เป็นแพะเหมือนท่าน และบูชายัญแพะถวายพระเจ้า พระฟุบกายลงคุกเข่า เอ่ยว่า อภัยให้ข้า ข้าขอร้อง จากนี้ไปข้าจะเป็นผู้เลี้ยง ดูแลและปกป้องแพะทุกตัวในแผ่นดินนี้ เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ถูกเชื่อกันว่าเขาคือลามะที่กลับชาติมาเกิด ด้วยความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิด ลามะนอบูเดินทางไปยังซีแอตเทิลทันที หลังได้รับข่าวน่ามหัศจรรย์ว่า ดวงวิญญาณลามะดอเจ พระอาจารย์ของตนได้มาจุติบนโลกในร่างหนุ่มน้อย เขาเฝ้ารอมานานถึงเก้าปี เพื่อรับข่าวนี้ ข่าวเกี่ยวกับลามะดอเจ ในธิเบตเชื่อว่าจิตใจและร่างกายเสมือนของที่บรรจุอยู่ในภาชนะ วันหนึ่ง เมื่อภาชนะแตกดับ ดวงจิตก็ต้องย้ายจากภาชนะหนึ่งไปอีกภาชนะหนึ่ง ดวงจิตหลังความตาย มันย้ายจากอีกร่างหนึ่งไปอีกร่างหนึ่ง แต่ก็ยังเป็นจิต ตั้งแต่ถูกยึดครองในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า พระสงฆ์ได้หลบลี้ภัยจากธิเบตไปอาศัยอยู่ในเนปาลและอินเดีย ธิเบตนับถือนิกายมหายาน มีความเชื่อ ทุกคนที่ตายไปแล้วต้องกลับมาเกิดใหม่ เกิดแล้วเกิดอีก แต่มีคนจำพวกที่พิเศษจริงๆไม่กี่คนที่กลับชาติมาเกิด เพื่อเป็นผู้นำจิตวิญญาณ โดยเฉพาะคนที่เราสามารถทดสอบได้ ด้วยความที่คลางแคลงใจในความเชื่อที่ขัดกับโลกตะวันตก การเดินทางไปพิสูจน์ว่าตนคือดวงวิญญาณลามะดอเจหรือไม่ กำลังจะเปลี่ยนโลกของเขาและครอบครัวไปตลอดกาล โดยให้เห็นพระธรรมผ่านเรื่องราวของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าประสูติเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ณ เมืองกบิลพัส แคว้นสากกะ เชิงเขาหิมาลัย เป็นขนบธรรมเนียมในสมัยนั้นที่พระนางสิริมหามายาพระมารดาต้องกลับไปกรุงเทวทหะบ้านเดิม เพื่อประสูติพระโอรส เป็นการเดินทางอันยาวไกลสำหรับพระนาง ดังนั้น ระหว่างทางขบวนเสด็จจึงหยุดพัก ณ ชายป่าลุมพินีวัน ขณะที่พระนางทรงดำเนินอยู่ พระองค์เคลิ้มเหมือนกับเข้าภวังค์ รำลึกไปถึงความฝันประหลาดที่เกิดขึ้น ในคืนที่พระองค์ตั้งครรภ์ ในพระสุบินนั้นปรากฏลูกช้างน้อยขึ้นข้างพระวรกาย ใช้งวงถวายพระพร พระนางสิริมหามายาเข้าไปกลางป่า ทันใดนั้น พระองค์ก็รู้สึกเจ็บพระครรภ์ และแล้ว กล่าวกันว่าต้นไม้ชื่อสาละ รู้ซึ้งถึงมหาวาระอันยิ่งใหญ่นี้ โค้งลำต้นลงมาช้าๆ เพื่อถวายการคุ้มครอง แล้วโน้มกิ่งให้พระนางเกาะเพื่อประคองพระวรกาย พระชวีวันผุดผ่องเป็นทองทา พระกุมารมีสติสัมปชัญญะ พระเนตรเบิกกว้าง มีพละกำลังแข็งแรงพอที่จะยืนได้ด้วยพระองค์เอง เปล่งพระสุรเสียงว่า ถือกำเนิดมาเพื่อที่จะบรรลุโสดาบัน และปลดปล่อยทุกชีวิตจากทุกขเวทนา แล้วกล่าวกันว่า มีดอกบัวผุดขึ้นมาบานสะพรั่งตามรอยพระบาท น่าอัศจรรย์ พระเจ้าสุทโธทนะ พระบิดาเจ้าชายน้อย ตั้งพระนาม สิทธัตถะ แปลว่าผู้นำความดีมาสู่ งานฉลองถูกจัดขึ้นอย่างมโหฬาร เพื่อแนะนำพระโอรสให้แก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ทันใดนั้น ระหว่างพิธีฉลอง ทุกคนก็แสดงความประหลาดใจ เมื่อมีแขกที่ไม่ได้คาดฝันมาเยือน ท่านเป็นฤาษีที่ผู้คนเคารพยำเกรง นามว่าอสิตดาบส พระสหายเก่าแก่ของพระเจ้าสุทโธทนะ เมื่ออุ้มพระกุมารมาให้ดู พอได้เห็นพระพักตร์เจ้าชายเป็นครั้งแรก ก็หลั่งน้ำตา นี่คือน้ำตาแห่งความดีใจและเสียใจที่ได้พบกับผู้ยิ่งใหญ่ แต่เราแก่มากแล้ว ไม่สามารถจะอยู่ชมได้ และได้ให้คำทำนายว่า เจ้าชายจะได้เป็นบรมครูของโลก ผู้ปลดเปลื้องทุกภัย พระมารดาเมื่อทรงรู้ว่าพระองค์จะมีพระชนสั้น ไม่ทันเห็นโชคชะตาของพระโอรส เจ็ดวันต่อมา พระนางก็ถูกโรคร้ายเข้ารุมเร้า พระองค์ได้ฝากฝังเจ้าชายน้อยไว้แก่พระนางประชาบดี เลี้ยงดูเสมือนเป็นบุตร เจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ทรงเสกสมรสกับเจ้าหญิงยโสธราพิมพา พระองค์เชี่ยวชาญการขี่ม้า ยิงธนูแม่นยำ และโปรดการเล่นกีฬา พระราชา พระราชทานปราสาทสามฤดูให้พระโอรส ปราสาทฤดูหนาว ปราสาทฤดูฝน และปราสาทฤดูร้อน เพื่อผูกมัดเจ้าชายให้ได้พบแต่สิ่งที่สบายหูสบายตา และสบายใจ แต่แล้ววันหนึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะได้ยินเสียงเพลงที่ไม่คุ้นหู บรรยายความงามที่จับใจ ตอนแรกพระองค์ไม่เข้าพระทัยว่ามาจากที่ไหน เนื้อร้องก็เป็นภาษาที่พระองค์ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เป็นเพลงจากแดนไกล เป็นเพลงที่บรรยายขุนเขาและทะเลสาบที่สวยงาม และทุกขเวทนานอกกำแพงเมือง พระบิดาอนุญาต แต่ได้สั่งให้ตกแต่งบ้านเมืองให้สะอาดเรียบร้อย เพื่อไม่ให้เจ้าชายสิทธัตถะเห็นสิ่งที่ไม่น่าดู เช่น คนแก่ คนเจ็บ ให้เห็นแต่หนุ่มสาวที่มีสุขภาพสมบูรณ์เท่านั้น ในที่สุดเจ้าชายสิทธัตถะก็มีโอกาสออกเดินทางเยี่ยมชมอาณาจักรศากยะเป็นครั้งแรก การเดินทางครั้งนี้ก็ทำให้พระองค์ได้พบเห็นและเผชิญทุกขเวทนาต่างๆที่มีอยู่มากมาย ทันใดนั้น มีคนแก่ร่างกายผายผอม เดินกระย่องกระแย่งเข้ามา นั่นคือสิ่งที่เจ้าชายไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลย ความแก่ทำลายความจำ ความงาม และพละกำลังสภาพเช่นนี้ย่อมเกิดกับทุกคน พระองค์เพิ่งเข้าใจความหมายคำว่าแก่ครั้งแรก ความเจ็บป่วย ไม่มีใครหลีกหนีโรคภัยไข้เจ็บไปได้ และความตาย พระองค์ได้ประจักษ์ความจริงเกี่ยวกับความตายและการพลัดพรากสูญเสียที่ต้องเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน นับจากวันนั้น จากไฟกองนี้ และจากคนเหล่านี้ที่เจ้าชายสิทธัตถะเรียนรู้เรื่องทุกข์ แต่ค้นพบเมตตาธรรม พวกเขาคือพระองค์ และพระองค์คือพวกเขา คำถามมากมายได้ถาโถมเข้าสู่จิตใจของเจ้าชายสิทธัตถะอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่เพียงเท่านั้น ความจริงทั้งมวลของชีวิตมนุษย์ที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นจากพระราชบิดามาตลอดชีวิต ก็ถูกเปิดเผยต่อสายตาของเจ้าชายโดยบังเอิญ ยิ่งทวีความสลดสังเวช ความเจ็บปวดและความสงสัยในสังสารวัฏให้เพิ่มพูนในจิตใจของเจ้าชาย เมื่อความจริงทั้งมวลของชีวิตมนุษย์ นำมาสู่ที่สุดแห่งความทุกข์และความสงสัยในพระทัยของเจ้าชายสิทธัตถะ จนมิอาจทานทนได้อีกต่อไป พระองค์ตัดสินพระทัยละทิ้งซึ่งราชสมบัติและความสุขอันเพียบพร้อมทั้งมวล รวมถึงพระชายาและพระโอรส พระทัยหาย แต่พระประสงค์ไม่แปรเปลี่ยน ช่างดูงดงามเหลือเกิน ทั้งคู่หลับสนิทในขณะที่พระองค์ตื่น หมอกมนตราครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง คนทั้งวังต่างนอนสลบไสลไม่ได้สติ มีแต่เจ้าชายเท่านั้นที่ฝันจบแล้ว การเดินทางอันยาวนานแห่งการตื่น เริ่มขึ้นแล้ว ทรงเสด็จออกจากพระราชวังสู่ริมแม่น้ำอโนมา พร้อมกับฉันนะสารถีคนสนิท เพื่อทรงผนวชละซึ่งวรรณกษัตริย์ ข้ามสู่เพศบรรพชิต และออกค้นหาคำตอบให้แก่คำถามมากมายที่ติดค้างอยู่ในพระทัย เพื่อแสวงหาหนทางหลุดพ้น จากวัฏฏะสงสารให้แก่มวลมนุษย์ ขณะที่โชคชะตาก็ได้นำพาเจ้าชายสิทธัตถะ ที่เพิ่งข้ามจากวรรณกษัตริย์เข้าสู่เพศบรรพชิต จุดเริ่มต้นของการศึกษาหาคำตอบแห่งทุกข์ทั้งมวลของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่จึงเกิดขึ้น เจ้าชายประทานฉลองพระองค์แก่ขอทาน และดำเนินเข้าป่าโดยเดียวดาย และกล่าวกันว่าต้นสาละสำนึกในเมตตาธรรมของพระองค์ ได้กระทำการเช่นครั้งก่อน คือโน้มลำต้นลงคำนับถวายพระเกียรติ เจริญวิปัสสนา เป็นการเข้าฌานให้อยู่สงัดและสงบ แยกกายเราออกจากทุกสิ่งที่รอบตัวเรา ปล่อยวางจิตให้อิสระดุจนก เหมือนกับปุยเมฆที่พัดผ่านไป นักพรตปัญจวัคคีย์เห็นปาฏิหาริย์นี้กับตา ต่างเข้าไปวันทาใกล้ๆ และได้เป็นสาวกกลุ่มแรกของนักบวชสิทธัตถะ ตลอดหกปี นักบวชสิทธัตถะและสาวกทั้งห้าอยู่ในความเงียบและไม่เคยออกจากป่า น้ำที่ดื่มก็ได้จากฝน อาหารก็ได้จากเมล็ดข้าวและโคลนตม หรือมูลนกที่บินผ่านไป ต่างคนพยายามบำเพ็ญทุกขกิริยา โดยทำให้จิตกล้าแข็งจนลืมนึกถึงร่างกาย และวันหนึ่ง นักบวชสิทธัตถะได้ยินเสียงดนตรีของผู้เฒ่าบนเรือที่แล่นผ่านไป สอนนักเรียนว่า ถ้าเจ้าขึ้นสายซอตึงไป มันจะขาด แต่ถ้าหย่อนไป ก็สีไม่ได้ ทันใดนั้นเอง นักบวชสิทธัตถะทรงตระหนักว่าคำพูดง่ายๆนี้คือสัจธรรมโดยแท้ และตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ พระองค์เลือกเดินทางสายผิด สาวชาวบ้านถวายข้าวของเธอต่อนักบวชสิทธัตถะ และเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่พระองค์เสวยอาหารที่มีคุณค่า แต่ครั้นเมื่อปัญจวัคคีย์เห็นพระศาสดาของตนเสวยเช่นคนธรรมดาสามัญเช่นนั้น ก็รู้สึกเหมือนถูกทรยศ เหมือนกับนักบวชสิทธัตถะเลิกล้มการหาทางบรรลุโสดาบันเสียแล้ว นักบวชสิทธัตถะได้ทรงตั้งจิตอธิษฐานด้วยพระทัยอันมุ่งมั่น ในอันที่จะตรัสรู้ซึ่งคำตอบของคำถามที่ทรงภาคเพียรค้นหามาตลอดระยะเวลาหกปี หลังจากได้เสวยข้าวมัทุปายาตที่นางสุชาดานำมาถวาย พระองค์ได้เสี่ยงทายชามทองคำและตั้งปณิธานอันแน่วแน่ จนกว่าจะตรัสรู้ หรือไม่ก็ตายลงณที่แห่งนั้น นอกหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าพุทธคยา นักบวชสิทธัตถะประทับอยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ พระองค์ทรงพบทางสายกลางและหันมาบำเพ็ญเพียรทางจิต และแล้วปรากฏร่างสตรีห้านาง ท่าทางเหมือนหญิงไร้เดียงสาจากหมู่บ้าน แต่แท้จริง นางคือธิดาห้าคนของพญามาร เจ้าแห่งความมืด พวกนางเป็นจิตวิญญาณของความรัก โลภ โกรธ หลง และตัณหา พญามารส่งพวกนางมาล่อนักบวชสิทธัตถะให้เลิกล้มการค้นหาสัจธรรม พญามารพยายามหลอกล่อนักบวชสิทธัตถะด้วยวิธีอันชาญฉลาด โดยใช้มารยาหญิงล่อใจให้หลงไหล ด้วยการล่อลวงให้เกิดกำหนัด แต่นักบวชสิทธัตถะดับกิเลสหมดสิ้นแล้ว ไม่มีเบญจขันธ์เหลือ ทำให้พญามารโกรธเกรี้ยว ดูราวกับพญามารพ่ายแพ้แล้ว แต่ที่จริง มารยังไม่ยอมเลิกผจญ มารได้เข้าจู่โจมนักบวชสิทธัตถะอีกครั้ง ท่านผู้ไปในที่ที่ไม่มีใครกล้า เป็นพระเจ้าให้ข้าได้ไหม สถาปนิก ในที่สุดเราก็พบกัน เจ้าไม่ได้สร้างบ้านเจ้าอีกแล้ว แต่ข้าคือบ้านท่าน ท่านอาศัยร่างของข้าอยู่ เจ้าเป็นเชื้อทำให้เกิดกิเลส เจ้าคือภาพลวงตา เจ้าไม่มีตัวตน ธรณีคือพยานของเราเจ้าชายสิทธัตถะได้รับชัยชนะจากมารผจญ ด้วยพลังแห่งความรักและความเมตตาอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ค้นพบ พระองค์บรรลุความสงบที่ดับอวิชชาตัณหาอุปาทาน พระองค์หลุดพ้นจากอัตตา หลุดพ้นจากความยินดียินร้าย เป็นผู้ตรัสรู้ นักบวชสิทธัตถะบรรลุถึงเสรีภาพขั้นสูงสุดของทุกสิ่ง พระองค์เข้าพระทัยว่าทุกความเคลื่อนไหวในจักรวาล คือผลซึ่งเกิดขึ้นจากเหตุทั้งสิ้น พระองค์รู้ว่าไม่มีทางหลุดพ้นจากอบายมุข หากไม่มีเมตตาธรรมต่อผู้ร่วมโลกอื่นๆนั้น ฉะนั้นต่อมา นักบวชสิทธัตถะได้รับขนานนามว่าพระพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่าผู้ตื่นแล้ว ความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนานในธิเบต ที่สัมพันธ์กับความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดโดยเฉพาะ การกลับชาติมาเกิดของพระโพธิสัตว์ ผู้บรรลุทศธรรมขั้นสูงสุด ที่สามารถเลือกสภาวะการกลับมาเกิดใหม่ได้ เพื่อว่าการกลับมาเกิดใหม่นี้ จะสามารถช่วยเหลือและนำพาสรรพสัตว์ไปสู่การหลุดพ้นได้ ดังนั้นผู้ที่กลับชาติมาเกิดใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นธรรมาจารย์ที่สำคัญ เช่น ดาไลลามะ ความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิด นำไปสู่การสร้างสรรค์ กระบวนการอันศักดิ์สิทธิ์มาอย่างยาวนาน ทำหน้าที่ในฐานะรูปแบบของกระบวนการถ่ายทอด และรักษาหลักธรรมของพุทธศาสนาวัชรยาน ในธิเบตมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องการกลับชาติมาเกิด ของพระพุทธศาสนานิกายวัชรยาน เป็นคำสอนที่ลึกลับและยากแก่การเข้าใจ โดยเฉพาะจากมุมมองของโลกสมัยใหม่ กล่าวว่าพระโพธิสัตว์ผู้มีความสามารถในการปฏิบัติธรรมขั้นสูง จนบรรลุสำเร็จผล ในการปฏิบัติอนุตตรโยคตันตระ หรืออนุตตรโยคมันตระ จะสามารถกลับชาติมาเกิดใหม่ได้ตามความประสงค์ พระโพธิสัตว์ผู้มีความสามารถในการทำสมาธิ ได้บรรลุผลสำเร็จในแสงกระจ่างแห่งความตาย หรือจิตประภัสสรจะบรรลุพระพุทธภาวะหรือพระธรรมกาย พระโพธิสัตว์ผู้มีความสามารถในการทำสมาธิ ได้บรรลุผลสำเร็จในบาโดอันตรภพ จะบรรลุพระสัมมาโภคกาย พระโพธิสัตว์ผู้มีความสามารถในการทำสมาธิ ได้บรรลุผลสำเร็จในสภาวะแห่งการเกิด จะบรรลุพระนิรมานกาย ด้วยปณิธานของพระโพธิสัตว์ที่เกิดมาจากการุณจิต ที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ แห่งสัมมสารา พระโพธิสัตว์ผู้บรรลุธรรมเหล่านี้จึงกลับชาติมาเกิดใหม่ในโลกมนุษย์ ผ่านอำนาจแห่งปณิธาน พระโพธิสัตว์เหล่านี้สามารถทำสมาธิเข้ามาเกิดใหม่ในครรภ์มารดา เป็นมนุษย์โลกนี้ได้ โดยความรู้ตัวทั่วพร้อม โดยปราศจากการเวียนว่ายตายเกิด ที่เป็นไปตามอำนาจของธรรม ดุจดังปุถุชนทั่วไป ไร้ความชราและความตาย ความชราและความตายไม่สิ้นสุด ไร้ความทุกข์ ไร้ความเจ็บปวด ไร้ตัณหา ไร้อวิชชา ไร้โมหะ เพื่อให้ไร้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ผู้มีจิตแห่งพระโพธิสัตว์ จึงปรารถนาที่จะกลับมาเกิดใหม่ในภพใหม่ไม่จบสิ้น และเลิกเห็นแก่คนมุ่งหวังความสุขของผู้อื่น เพื่อสอนให้คนหลุดพ้นจากกิเลส เป็นปัจจัยแก่นิพพานในที่สุด